สวัสดีครับ กินข้าวครับมื้อนี้ โอ้ยทรงผมข่อย เอฟ ซี เป็นได้สบายดีบ่เนาะ กับข้าวมื้อนี้มีหยังครับมื้อนี้ มีกับเมียครับ
บ่
เอาออกกล้องแหน่เพิ่นถามหา
อืมอืม
ใกล้สิคลอดแล้วบักเก่า มื้อนี้มีอันนั้นครับมื้อนี้ ใส่หมูครับ ใส่หมูใส่งัวบุ ตอนนี้นะ น้ำจิ้ม
อันนี้ของเฮาหรือของเพิ่น
อันไหน
อันนี้ใส่นี่ เฮาซื้อมานี่เลย
ของ
มันแบ่งซื้อเป็นของเฮาบ่
เบิ่งครับ
บอกมันใส่ร่วมกันบ่นะ
อื้อหือเขาเริ่ม แซ่บครับ แซ่บไปเลย อืม แล้วมันก็อืม
มันเฮ็ดมันก็บ่กินมันเฮ็ดไป
อันนี้ของเมีย ให้งานมาเมื่อยๆครับเมียกับเขาไว้ท่า ใช้ปั่นมึงกันนะปั่นผัวมึงดู มาแล้วเนาะมาซิมนะ เข้มครับเข้ม แซ่บครับครับ คุณเมียไก่คลอดแล้ว โอ้ยใส่ง่วงไหม ถือใจ พอปะเก่าครับ พูดไหม มีข้าวคั่วนี่แจ่มไม่เลยแก้วเนี่ย
ไปเอามาใส่เลยอ่ะ ในคานเฮ็ด
อื้อหือ
มันจะขึ้นไปถ่ายกินน้ำเพลินน้ำเพลินเมื่อวาน
อื้อหือ
นี่พอเราไปต้ม
ข่อยอยากนอน คนหลายพร้อม
แล้ว คนหลายบ่
อืม ข่อยบ่สนิทกับเพิ่นเนาะ
เพิ่นสิ เพิ่นสิต้มเปื่อยซ้ำบ่ แต่ว่า ไม่ใช่
นี่แหละคนเมานำ
ผมเลย
ใช่ครับ ใส่หมู
เขาเทียบเขานี่นะ
อืม อืม เขาเรียกเขาเรียกครับ
ผมพออยู่
อือหือใส่ไงเขาแซ่บปะ
แต่ว่า
คำเขาครับ
ของเราใส่หน่อยเลย
เอาเถอะ
เออของเราใส่หน่อยๆนะ มันใส่บอสมาใส่ไป ว่ามันยังบ่เห็น
แซ่บครับ ไม่ไทยต้องด่วนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ ให้ผมว่างๆก่อนผมสิเฮ็ดคักๆอยู่ YouTube
แต่เบิ่งเขาไม่เอามาใส่กันบ่วะ
เห็นผู้นั้นผู้นี้เฮ็ด
อาจจะมัน
อืม
มันก็มันมาต้มใส่น้ำกันเลยสักวันต้มหลายรอบ
บ้านต้มบ่ได้ติ
ต้มหลายรอบมันก็ทานต้มเต้ามันกัน น่าจะต้มบ่รอบยามันก็มีหน่อยนึง
อืม แกงหมูใส่บักตน <laughs> แต่มื้อเช้า แซ่บอยู่ครับ ที่ได้ใส่หมูเด้อ ใส่ไงมัน แซ่บอีหลีครับ น้ำจิ้มขมๆ โคเล่โคเล่ อืม แซ่บครับ
มันสิผัดกะเพราของมันสิกินนะ
ไม่เล่นเนี่ย
ไปทำงาน
น้ำซอส
เออมันเหลือน้อยเดียวมันเหลืออยู่สามสี่ตัวนี่ผัดสามสี่ตัวก็พอแล้ว
อืม ใกล้จะเข้าแล้วครับ <laughs> เด็กชายพาคิน
สามสี่ตัวก็ มื้อเช้าสิผัดทอดไข่ให้เจ้ากินเห็นบ่
จะถอดไข่ถอดเป็นได้หอย
บ่เจ้ากินนำมื้อเช้านะ
อืมไข่ไข่เจียวธรรมดาครับ
เออมัน
อร่อยครับ จะเมียประมาณน้ำจิ้มขมแม่บอกก็ว่ามัก
ใส่หมูกับเขาอะไรไหม
หืม
เป็นใส่หมูกับเขาอะไรไหม
ยังไงกัน
อืม อันนี้มีบ่เนี่ย
นี่
มันเป็นหมด
ตามันเบิดนะ
มันแม่สิจม
เราถือจมแทนละ
อืม ย่างก็จะไปกับเขาว่าสาวอ่ะบ่ได้กิน
ให้เราเห็นเองเถอะ
อืม เฮ็ดกับเขายังเฮ็ดบ่กินค่ะ
อืม แม่เรากำลังเครียดอยู่จะประมาณเรา อื้อหือ
ผัวมันเฮ็ดกินมาแบบนี้มันบ่ได้ ให้ลูกชายเลาเฮ็ดซะ
แบบปอขึ้นปลา
ของเฮ็ดแซ่บ ให้ลูกชายเพิ่นเฮ็ดซะ ขี้คร้านเฮ็ด เฮ็ดแต่ก็จ่มอีก
อร่อยครับ เดี๋ยวให้ดูผมคลอดก่อน ผมจะ YouTube ดีๆผมตั้งใจเฮ็ดอยู่ ช่วงนี้ผมอยากหลายอย่างอยู่ครับ โดนแล้วบ่ได้อัพคลิป ก็พยายามเบิ่งศึกษาหลายช่องอยู่ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นวางรูปแบบจั่งใดเพิ่น เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ บ้านบ้านน่ะครับแนวกินบ้านบ้าน ฝากติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ไส้กรอกก็มีอยู่ครับ แจ่วปลาแดกอืม บ่เหรออืม โอ้ย โทษเด้อพี่น้องสกปรกอยู่ เดี๋ยวลองเทสกล้องเทสนั่นเบิ่ง ช่วงนี้ผมยากหลายอย่างอยู่ครับเทิง เรื่องลูกเทิง งาน เดี๋ยวคลอดลูกแล้ว เมียได้เฮ็ดงานนำก็อิหยังสิดีขึ้นหลายอย่างอยู่ ตอนนี้กำลัง อยู่ในช่วงวิกฤต โอเคเนาะครับเนาะ แซ่บๆใส่หมู บ่เหรอ อืม โอเคครับผม
ก็บ่ว่า
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้งามกว่านี้อยู่นี่ผมลองเทสกล้องเทสหยังเบิ่งซื่อ มาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับเถอะ สวัสดีนะ บอกยากดีพี่น้องเอ้ย